ดีเลยต้นไม้ ชุ่มฉ่ำหน่อยเพราะเมื่อคืนฝนตก ตกมาเยอะเหมือนกันที่ ที่บ้าน ที่อยู่พลพิสัยหนองหนองคายครับ ตกมาสองคืนแล้ว แต่ไม่รู้ว่าคืนนี้จะตกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก็ ไม่อยากให้ตกเพราะว่า เพราะว่าไม่อยากให้ฝนตกหรอกเพราะว่า คืนนี้จะต้องไป กรีดยางไปสองคนกับแฟน ให้เรา ไม่ได้กรีดหรอก ไปอยู่เป็นเพื่อน แฟนแล้วแฟนเขา อยู่ไม่ได้คนเดียว เพราะตัวเราเองก็ พิการอยู่แล้ว เราก็อาศัยได้ อยู่เป็นเพื่อน ก็ยันเช้าแหละเพราะว่า กว่าจะเสร็จอะไร มันไม่ได้กรีดแป๊บเดียวเสร็จเขา เขาผู้หญิงด้วยนะป่า ไม่เพิ่งจะมากรีด วันนี้งวดแรกเพราะว่าให้ให้คนงานที่ ที่เขากรีดให้เรา คือตอนนี้ยางมันออกน้อยก็ให้เขาหยุดไป เราก็มาทำงาน แทนวันนี้ แล้วพอดีวันนี้เขาก็ ทำงานที่ ที่วัดกันที่ได้ยินเสียงตึ๊กตึ๊กตึ๊กอยู่นะ มันมี หมอลำซิ่ง พอดีแฟนก็ ไป ดูหมอลำซิ่งกับญาติญาติพี่น้องเขาแหละ เขามาจาก บ้านเขาเรียก บ้านบ้านนินแปง ที่สวนยางเราอยู่ที่นั่นพอดี เขาไป นานแล้วกันเพราะพอดีพอดีก็มาแวะที่บ้านก่อนก่อนไป เขาก็เขาก็ ผ่านวัดมาแหละแต่ก็มาที่นี่ก่อนก็มีทำ ขนมเอ ขนมจีน เลี้ยงเขา เขามา เยือนบ้านเราเราก็เลี้ยงเขา ด้วยขนมจีน เมื่อเช้านี้ เราพอดีไม่ได้ไปเราก็ ที่แรกก็กะว่าจะไปถ่ายหมอลำซิ่งเขาเหมือนกันเนี่ยแต่นี่ว่า เขาเปิดเพลง เปิดเพลงกันด้วย มัน เราไปถ่ายก็ไม่ได้ ลิขสิทธิ์เขา ก็เลยไม่ก็เลยไม่ได้ไม่ไปดีกว่าให้แฟนไปคนเดียวที่แรกกะจะไป แต่จะไปกะจะจะไปถ่ายถ่ายทำมาแหละถ่าย นักร้องเลยถ่าย นักเต้นเลย หมอลำซิ่งแต่ ผมดูแล้วนะมันมีมาตั้งหลายงานแล้วนะเนี่ยว่าก่อนที่จะมาถึงหมู่หมู่เนี่ย มันก็ไม่ใช่หมอลำซิ่งมันจะเหมือนกับ เพลงสตริงจะหมดแล้วเนี่ย มัน มันจะ ดีสำหรับพวกวัยรุ่นวัยรุ่นด้วยส่วนใหญ่เลยนะเนี่ย ตอนนี้ก็ อากาศก็ร้อนร้อนอบ รู้สึกว่าจะ มีเมฆมัวๆแล้วรอบนะกลัวกลัวเหลือเกินกลัวตก ฝน กลัว จะกรีดกรีดกรีดอยู่จะเสร็จ เสร็จไม่เสร็จนี่ฝนตกขึ้นมานี่ เสียของเลย เพราะว่าปีกก็ยังไม่เสร็จ น้ำ น้ำยาน้ำยางก็ยังไม่ เรียกอะไรเอาน้ำ น้ำกรด ยังไม่หยอดน้ำกรดเลยเพื่อให้ให้ยางยางแข็งก็เสียอีกโดนโดนฝนตกนี้ มันทำงานไม่ทำงานมื้อเดียวเสร็จ มันต้องทำงานสองมื้อเบื่อไงล่ะถ้าได้มีฝนตกมา ฝนก็ไม่รู้เป็นหน้าอะไรไม่รู้มา นี่หน้าร้อน เพิ่งจะเข้าเลยซ้ำไป มีฝนมาเกิดที่นี่ เห็น ใน โทรศัพท์วันนั้นดู มีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนี่ จะพาให้เราเดือดร้อนยังไง แทนที่จะได้เงินมั่งกับ ไม่ได้ พอตอนนี้มาทำงานเองด้วย แต่ตอนนี้ก็ กรีดก็กรีดยังไม่ค่อยได้น้ำยางเยอะเยอะเท่าไหร่เพราะว่า กรีดหนึ่ง กรีดหนึ่งคืน หยุด สองวัน เนี่ยแหละเพราะว่าจะจะกรีดวันต่อวันเลยก็ น้ำยางไม่ค่อยไหล มันเป็นเรื่องเงี้ยครับ วันนี้ก็เลย มามาคุยกับ พวกพี่ๆ อย่างไรก็ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ มีคลิปอยู่เรื่อยๆ ให้กับ ทุกท่าน ได้ชมกัน แล้วก็ขอ สวัสดีครับสำหรับ คลิปนี้ครับ ครับสวัสดีครับ
ตัวใหญ่ๆนะครับไซส์จัมโบ้นะครับปลาหมึกสดตัวใหญ่ๆมาแล้วนะครับ ดูได้นะครับปลาหมึกสดตัวใหญ่ๆโลละร้อยเดียวนะครับ อะไรจังเลยเลยนะครับปลาหมึกนะใครตัวใหญ่